นิลใหญ่ครับ นี่พี่น้อง สงสัยไข่ครับเต็มท้องพี่น้องมียังบักใหญ่เลยครับ
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เลิกงานมากะ มาหาปูหาปลาคือเก่าครับ เลิกโอครับ มื้อนี้มาผู้เดียว เพราะว่า บางแผนกกะบ่ได้ไปเฮ็ดโอครับ บ่ได้ นัดน้องเขาเจ้าครับ ผมก็เลย มาผู้เดียวครับมื้อนี้ มาฮอดหนองแล้วพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ส.ยะ พรานพาเพลินครับ หาอยู่หากิน สไตล์อีสานบ้านเฮาอยู่ในต่างแดนครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องบรรยากาศหนองครับ ว่าสิมีตัวบ่ นี่ครับพี่น้อง พี่น้องได้ยินบ่ครับ มีเสียงกบครับ มันฝนสิตกติพี่น้อง นั่นนั่นนั่น มีเสียงกบครับบ่เป็นเสียงนกเด้อพี่น้อง เงียบไปแล้ว นี่ครับ ปลาฝนตกครับ ถืกน้ำไหม กัดส่งบ่อนอยู่พี่น้อง นั่นนั่นนั่นเสียงกบฮ้องครับ ครับอาจจะย้อนแสงจักหน่อยเด้อพี่น้อง จะย้อนแสงจักหน่อย นะครับบรรยากาศ หนองนะครับ พี่น้องเห็นปลาแล่นอยู่บ่ครับ มันมีปลาแล่นอยู่ครับ เอาเพื่อเป็นการ บ่เสียเวลาพี่น้องมันสิค่ำผมนะครับ มาผู้เดียวนะครับ เดี๋ยวลงไปเบิ่งนำกันครับมื้อนี้เอาแหมาพี่น้อง ไปครับพี่น้อง สิมีตัวบ่ไปลุ้นนำกันครับ พี่น้องครับ ถือปลานิ่นไงครับ ไม่เงี้ยพี่น้อง สงสัยใครครับเต็มท้องพี่น้องไม่เงี้ยหมักไงเลยครับ โอ้พี่น้องครับ ปลาตะเพียนกับปลานิ่นไงครับฟุกพี่น้องฟุกไม่เงี้ยหมดนะ โอ้ พี่น้องเอ้ย โอ้ฟุกผม คักคักเอา เดี๋ยวขอยัดใส่ถุงพี่น้อง โอ้ใหญ่คักใหญ่คัก พี่น้อง บาทสองครับบาทสองครับบัดนี้เดี๋ยวผมมีย่างไรในปลาพี่ครับ มีย่างไรในปลาเบิ่งพี่น้อง ลุดนี่เด้อลุดน้ำเด้อปลาเลย ไปพี่น้อง ฟุกอีกแล้วพี่น้อง ได้ปลากระพงครับ นี่ ฟุกอีกครับได้ปลากระพงขาวพี่น้อง โอ้ กูวานปลาในต่ำที่แรกอะ นี่พี่น้อง แก้วเลยครับนี่ โอ้หมันพี่น้องหมันฟุกอีหลีผมมือนี่ โอ้ ก้าวขาได้ออกบ้านเนาะพี่น้องมือนี้คือฟุกเถอะเนาะ โอ้เสียดายครับบ่มีบุตรลงไปถือกล้องให้ผม มาผู้เดียวครับ นี่พี่น้อง โอ้ บายแห้งไว้ครับกลางมัน เราก็คีบดูปากมันนะครับดูเหงือกมัน คมๆพี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้ เยี่ยมครับ ฟุกผมมือนี่ ฟุกอีกแล้วฟุกอีกแล้วพี่น้องบาทสามพี่ฟุกอีกวะ
โอ้ พี่น้องครับ นี่ฟุกพี่น้อง โอ้ย กระพงใหญ่ครับ ฟุกอีหลีครับ โอ้จึง ผมย่างไปมันแล่นออกครับผมนำไล่อยู่พี่น้องหัวแต่ถึกนะครับ 20 บาทสุดท้ายผมว่าจะขึ้นแล้วอ๋อฟุกอีหลีครับ พี่น้อง นี่ เปิด สุดยอดเลยครับ โอ้ยพี่น้องครับ ฟุกแฮงพี่น้องฟุกฟุกฟุก นี่พี่น้อง โอ้ บักใหญ่ครับ ฮอดเหงากระสอบก็มีพี่น้อง ฟุกครับพี่น้องฟุกฟุก โอ้ ใจเต้นตึ๊บๆเลยผม โอ้ โอ้ คักพี่น้องคักเอาเดี๋ยวผมขอยัดใส่ถุงก่อนครับ โอ้ใครอยู่แหอยู่พี่น้อง ขึ้นมาแล้วครับ โอ้ผมสั่น ปาดพี่น้อง ครับ ไงก็ดีพี่น้อง ครับ โอ้ คักคักคัก โอ้ เอาเป็นกำลังใจผมได้เลยครับช่องน้อยๆพี่น้อง พี่น้อง เป็นกำลังใจผมนำได้นะครับช่อง ส.ยะ พรานพาเพลินครับหาอยู่หากินครับ มื้อนี้ถือว่าฟุกครับพี่น้อง เบิ่งแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมแน่นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ผมสิพยายามเฮ็ดคลิปอัพคลิปให้มัน ได้หลายขึ้นกว่านี้นะพี่น้อง ก็ หลังๆมาหันก็บ่ได้เฮ็ดคลิปนะครับทั้งหนาวทั้งฝนตกพี่น้องมื้อนี้ได้ออกมาแล้ว ได้ช็อตเด็ดพร้อมครับม่วนครับมื้อนี้แต่ว่ามาผู้เดียวครับ เบิ่งแล้วม่วนแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดติดใจกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆสิได้เบิ่งทันนะครับเบิ่งก่อนหมู่เลยพี่น้องนะครับเป็นกำลังใจผมเด้อ หากลับห้อง หามันมีเสียงเพลงเสียงหยังอาจจะบ่ได้เว้านะครับแต่ว่าผมก็สิถ่ายเป็นวิดีโอนะครับใส่เสียงเพลงใส่หยังให้พี่น้องเบิ่งก็อย่าว่ากันนะครับเพราะว่า ลิขสิทธิ์นะครับพี่น้องย้านที่สุดนะครับคนที่เฮ็ด YouTube เฮ็ด เกี่ยวกับโลกออนไลน์ย้านที่สุดคือเสียงลิขสิทธิ์เสียงเพลงเสียงหยังต่างๆนะครับพี่น้องคงจะเข้าใจผมสำหรับมื้อนี้นะครับ ผมก็สิขอลาพี่น้องแต่อยู่หนองนี่ล่ะพี่น้อง ผมสิขอตัวกลับแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ